今天今天
แปลว่าอะไร
今天我们要去
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
海边。They go to the sea.
แปลว่าอะไร
วันนี้เราจะไปทะเลกันครับ今天我们要去海边。现在上午上午八点。ฝนตกเลยภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรฝนตก
วันนี้เราจะไปทะเลกัน
อาเมะอาเมะ
อาเมะภาษาจีนนะเสี่ยอยู่
อาเมะ
อังกฤษนะนาน
เรียน
Rain
Rain โอเคภาษาไทยว่าอะไรครับ
ฝนตก
<laughs> สี่ภาษา แล้วเรียนถึงแล้วค่ะ现在我们在海边这里บางแสน ขุดมันเลยครับจาน ไม่ลงน้ำกับป่ากระบังเหรอลูก他们在一起玩得很开心开心开心嘛开心嘛สนุกไหม
ไอ้ตรงปะเนี่ย
哎呀开心 He's so happy 他们开心开心 is so happy happy very much <laughs> โอ้โหฝนมามืดเลยเฮ้ยฟ้าร้องด้วยอ่ะ ฟ้าร้องใหญ่เลย ฝนตกแล้ว แย่อยู่ แย่อยู่ มีฟ้าร้องด้วยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าฟ้าร้อง พูดว่าอะไร <laughs> โอ้ฝนตกแล้วนะ
ไหลเลย
<laughs> ฝนตกเยอะแล้วเนี่ย เข้ามาก่อนไหม ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ฝนตกหนัก ตกหนักมาก นาน กลายเป็นผู้ประสบภัยเฉย <laughs> ฮัสซานอ่ะ เฮ้ยฝนตกหนักมาก อืมฝนตกหนักมาก เออ 吃饭พร้อม下雨下雨大雨อร่อยมาก好吃 <laughs> อร่อยค่ะ เอาเชื่อ เปียกฉ่ำเปียกนี่ไม่ใช่เปียกน้ำทะเล เปียกฝนจ้า เลยลองเลยนี่จะกินอันนี้ ได้อยู่ฝนตกหนัก ฝนหยุดแล้วเล่นต่อได้ ตกปล่อยๆเล่นได้อยู่
นี่ก็ได้ฟิวฟิว แต่แต่นี้ตอนไม่ไปแข่ง
ก็เล่นกันซะเย็น ตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นคือเท่าไหร่ฮานาน
ยังไม่ได้เล่นเกมเลย ไอ พี เอ็ม
five พี เอ็ม ก็ ป้างหวานอู่เตียนถูกไหม ห้าโมงเย็นป้างหวานอู่เตียน
ตั้งวันที่เตียน พี เอ็ม
ป้างหวานอู่เตียน
มันไม่กินหรอก
ซื้อข้าวโพดอบเนยกิน
ของสั้นหายไปไหนไม่รู้
บางแสนเขาสามมุก
อุ้ยตอนนี้มันตกมามืด
กินข้าว ชื่อฟ้าน
ก็แปลว่าชื่อว่ามา
ชื่อฟ้าแปลว่า
ครับมัน
eat กินข้าวครับ ถ้าเหินเออ มันไม่ออกเสียงถูกป่ะถ้าเหินเออ
ถ้าหือหือ
ถ้าเหินเออ
ถ้าหือ
เออเออ
ใช่นะ มิ
You are hungry.
ฮะ
You are hungry. ฮัสซันหิว
ภาษาจีนเหรอจะไปขุดรถ
ฮัสซันทำอะไรเนี่ยฮัสซันทำอะไร ชื่อฟัน
ว่า
ชื่อฟัน
ชื่อว่า
ชื่อฟันคืออะไรครับ
ค่ะ
เก่งมาก สองทุ่มกว่าแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย บ๊ายบายฮัสซันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย